สวัสดีครับก้าวไกลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้
ครับผม
จบแบบน็อกเอาท์เลย
ใช่ครับ
คิดไหมว่ามันจะต้องจบแบบนี้
ก็คิดเอาโบนัสครับคว้าโบนัสครับครับผม
เอาเหรอ เฮ้ยเราต่อยในวันกี่ครั้งแล้ว
สามครั้งครับสามครั้งนี้ครับ
สามครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับ ครับ
ผลงานในวันเป็นไงครับ
ได้โบนัสสามครั้ง
อ๋อสามครั้งติดเลยอ่ะ
ได้ทั้งสามครั้งเลยเฮ้ยแต่เรามีไฟแพ้นี่หว่า
ใช่ครับ มีครับแต่ได้โบนัส <laughs> ใช่ครับ
แต่ก็ได้โบนัส
อ๋อไฟแพ้ก็ได้ก่อนนะ
ครับผม
โหนี่คุณจะแพ้จะชนะโหมันโบนัสตลอดเลยเนี่ย
ครับผม
โหและการต่อยกับ เสมอไหนวันนี้ชื่ออะไรนะเสมอไหนเนี่ยไอ้คู่ต่อสู้เราเนี่ย นะ
พันมงคลครับผม
พันมงคลจำได้เลยเสมอไหนจำได้ชื่อเก่าโทษที
ลงคนสองมงคลสามครับ
ครับผม
เป็นไงครับต่อยกับพันมงคลเป็นไงประกบขึ้นมาเนี่ยเรากังวลอะไรป่ะ
ก็ เขาก็เป็นมวยเขาก็เก่าเหมือนกันนะครับเขากังวลอยู่ครับก็ป้องกันตัวให้ดีแล้วก็ออกอาวุธให้แน่น ให้หนัก ครับผม
ก็คือเราก็พยายามไม่แต่ปกติถ้าพี่ๆหรือว่าหลายๆคนดูเรารู้สึกว่าระบบการป้องกันตัวนี้จะ
น้อย
น้อยไปนิดใช่ไหมแต่วันนี้นี่เน้นเลยใช่ไหม
ครับผม ครับเน้น <laughs> ครับแล้วก็ออก
เน้นว่าป้องกัน บังได้
ครับ
แล้วก็โต้
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนี้นี่โอกาสชนะ
มีเยอะ <laughs> ครับผม
เยอะเลย
แต่ยกแรกก็โดนเขาเอียงเหมือนกันเนี่ย
โดนครับ
เป็นไงบ้างโดนตรงไหนบ้าง
ก็โดนตรงนี้ตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรแต่เห็นทำท่าไม่เคยดีเหมือนกันนะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ไม่เป็นไรแต่คิด
ครับผม
อันนั้นแกล้ง
ว่าทนได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ
อ๋อทนได้โอเคอ่ะ
นึกว่าแกล้งนึกว่าแกล้งนึกว่าแกล้งไม่ได้แกล้งเมาจริง
ไม่ได้แกล้งครับเขาก็หนักเหมือนกัน
ปกตินี่ตอนถ้าที่ผมจำได้นะฮะตอนที่ก้าวไกลรู้สึกจะต่อยในกรุงเทพใหม่ๆเราเคยทำสถิติชนะน็อก
<laughs> ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม ติดต่อกันหรือสูงสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
20 กว่าครั้งครับ24 ครั้ง 25 ครั้ง
เฮ้ย น็อกนะ KO นะ
ครับผมน็อกอย่างเดียวครับ
แพ้มีแพ้ขั้นมีคะแนนขั้นนะ
ไม่ครับน็อกอย่างเดียวน็อกตอนเนี้ย
20
ครับ24ครับ
โอ้โห
ครับผม
ตอนนั้นย้อนกลับไปกี่ปีแล้วครับ
ก็5 ปีครับ
5 ปี
ครับผม
คิดว่า จากนี้ไปเนี่ยเราจะสามารถดึงเอาฟอร์มที่มันสุดยอด ยอดเยี่ยมอ่ะ24 ไฟต์เนี่ยน็อกมาได้ป่ะครับ
ได้ครับผมตั้งใจซ้อมนะครับ
อ๋อตั้งใจซ้อม
ครับผมพร้อม
ตอนนี้เป็นไงครับซ้อมที่ไหนครับ
ก็อยู่ขอนแก่นครับซ้อมอยู่ในมขครับ
อ๋อซ้อมอยู่ที่มข.ก็คือในมหาลัยอะเนาะ
ครับ ครับในมหาลัยครับ
สภาพร่างกายเป็นไงครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ดีร่างกายดีแล้วครับ
โอ้โหดูแบ่งกล้ามโชว์เลยดีนะดีนะโอ้ดีนะอย่างไฟต์นี้นี่เป็นไงชัยชนะแบบน็อกเอาท์อย่างเงี้ย
<laughs> เต็ม ครับผม ก็ขอบคุณครับ
เราให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ก็ให้ไป 70-80แล้วครับยังไม่เต็มที่เดี๋ยวต้องเอาหนักกว่านี้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมต้อง
นี่คือยัง70-80 นะฮะ
ครับต้องเอาให้หนักกว่านี้อีก
แต่คิดว่ามันน่าจะพีคได้มากกว่านี้
ครับผม
น้ำหนักที่เรา ชก ถนัดเลยประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็แค่นี้นะครับ124 125นะครับผมถนัด
อ๋อ 124 125
ครับผมถนัดแล้ว
ถ้าผมถามกลับไปนี่ย้อนไปไม่รู้ว่าได้ดูคู่ที่3หรือ4อ่ะคู่ที่เป็นอิสลามจอนเนี่ย ได้ดูไหมคู่ที่น็อก
อัสลามจอ
4ป่ะ อัสลามจอน
อัสลามจอ
อัสลามจอนตัวที่น็อกเพชรหัวหิน
อ่า
รอครับ
ถ้าเกิด
อันนี้เขายาวยาวนะยาวยาว
เขาจะใหญ่กว่าเราหน่อยแต่ถ้าเกิดได้โอกาสได้เจอกันนี่เป็นไง
โอ้ สู้ครับผมไหวอยู่แล้ว
เอาเหรอ
<laughs> ครับผม
รู้สึกจะต่อย 127ป่ะ126
โชว์อยู่แล้ว
27แล้วเนาะ
รอครับ ไหว
อาจจะใหญ่กว่าเราหน่อยแต่ไหวนะ
ครับไหวครับไหว
สู้ได้นะ
พร้อมครับ
แต่จริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าไฟนี้นี่ มันยอดเยี่ยมสุดยอดจริงๆเราอยากจะฝากบอกอะไรถึง
<laughs> ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
FC เราวันนี้นี่ยังไงก็ต้องแมตช์3ไฟ
ครับผม
ได้น็อกเอาท์ตลอด
ครับ
ยังไงต้องมี FC เพิ่มขึ้นอีกเต็ม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ FC ครับขอบคุณ
โอเค
FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผมตั้งใจซ้อมมากกว่านี้ครับผม
ครับผม
ทำให้ดีกว่านี้ครับขอบคุณครับ
จะโบนัสสัก24ไฟนะ
ครับผม <laughs>
โอเค
ครับ
โอเคขอบคุณครับคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป